สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่LisaWay นะจ๊ะ วันนี้เป็นวันที่สดใสมากๆค่ะ สดใสนะ เท่าโลกทั้งใบเลยทีเดียว เพราะว่าลาลิสาปรากฏตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังก่อนว่าน้องปรากฏตัวเนี่ยหลังจากที่จบงานค่ะ เป็นงานอะไรใช่ไหมหลายคนอาจจะสงสัยแต่หลายคนบอกว่าอุ๊ยรู้อยู่แล้ว น้องไปอัดรายการค่ะแอด อันนี้คือสาวๆ ไปอัดรายการค่ะของ SBS Inkigayo นะจ๊ะ เป็นการ pre-record ค่ะ หมายความว่าอัดไว้ก่อนนะคะ ก็คืออัดตั้งแต่เนี่ยแหละ 21 สิงหาใช่ไหม แต่ว่า stage เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าจะ on air นะ ฟังให้ดีนะคะ on air 28 สิงหาคมนี้แล้วนั่นเองค่ะ ก็เลยเรียกว่าเป็นการเนี่ยเดินทางไป record ของสาวๆนะคะ แล้วก็เดินทางกลับออกมาค่ะ ก็ได้เห็นกันนะ เห็นหน้าค่าตาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้แฟนคลับประกาศตามหาตัวลิซ่าอยู่นะคะ หายไปเลยตั้งแต่ปล่อย Pink Venom นะ อ่ะ ได้เห็นหน้าแล้วถือว่าจบข่าวนะคะทุกคน ก็น่ารักสดใสเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเกาหลีเองนะ แฟนเก่านะ เกาหลีเกาใจเขาก็แอบไปรอน้องลิสด้วยนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์น่ารักมาก คอมเมนต์นี้นะคะ ก็บอกว่าได้เจอลิซ่าค่ะ ที่สำคัญน้องลิสนะคะ น่ารักแถมขี้อายมากๆเลย คือมันจะเป็นภาพช็อตเคลื่อนไหวเนาะก็คือน้องเอามาโผล่หน้ามาคุยเล่นค่ะเงี้ยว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 เสร็จ น้องก็เขินนะคะ หลบเข้าไปในรถแล้วก็เอาเสื้อฮูดบังหน้าอีกทีนะคะ เออจะเขินอะไรเบอร์นั้นนะคะเอ๊ะใช่คนเดียวกับที่เต้นบนเวทีหรือเปล่านะ เออ คนเดียวกับที่แซบๆฟาดๆใน MV หรือเปล่านะคะ เพราะตัวจริงขี้เขินมากเนี่ยช็อตอย่างนี้นะ เขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยน่ารักมากเลย สดใสแต่ว่าขี้อายนี่ มุดหายไปแล้วทุกคน <laughs> เออ นี่ลิซ่าหรือปลาช่อนก็หายไปในบ่อเลยทีเดียวนะคะ น่ารักมาก นี่แฟนเกาหลีเขาก็บอกว่าประทับใจ ไม่คิดว่าลิซ่าจะเป็นคนที่ขี้เขินขี้อายสักขนาดนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ คนที่ได้พบเจอยังตั้งข้อสงสัยอีก นอกจากขี้อายแล้วนะคะ เขาบอกว่า เอ๊ะ ผมสีดำ black hair ที่ว่านั้นนะคะ ผมจริงหรือเปล่า หลายคนบอกว่า เอ๊ะ หรือมันจะเป็นวิก คือดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเหมือนอาจจะไม่ใช่เส้นผมอะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเส้นสังเคราะห์เหรอที่ทำเป็นวิกหรืออะไรอะสังเคราะห์สงเคราะห์เออสังเคราะห์เนาะแต่ว่า <laughs> เขาก็บอกว่า เออไม่สามารถจะกล้าเดาได้เมื่อเป็นลิซ่า เพราะว่าน้องสามารถจะแปลงโฉมอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะผมจริงผมปลอมผมใดๆ วิกต่อ hair น้องทำมาแล้วสารพัดสารเพ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าขออย่าได้เดา เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเป็นลิซ่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่แอดจะบอกเลยว่าถ้าผมเสียเนี่ยมันก็จะคล้ายวิกได้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่แอดผมแตกปลายโดนไดร์ผมแห้งเยอะๆอะผมมันก็จะไม่เหมือนผม ผมจริงอะมันเหมือนผมตุ๊กตุ่นอะเหมือนผมเขาเรียกว่าผมอะไรนะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาตาโตๆอ่ะเอาลืมชื่ออีกแล้วที่เขาฮิตฮิตกันเนี่ยช่างมันเถอะเนอะปวดหัวนั่นแหละก็จะบอกว่ามันก็จะดูไม่ออกเหมือนกันนะคะคราวนี้ทุกคนว่ายังไงลิซ่ากลับมาไว้ผมดำหรือเปล่าหรือว่าเป็นวิก ยังไงแต่แอดว่าลลิสาไม่กลับมาย้อมผมดำแล้วเพราะน้องบอกแล้วน้องชอบผมสี ก็ไม่รู้แหละว่าอันนี้จะแปลงโฉมหรือว่าตัวจริงอะไรยังไงนะคะแต่หลายคนก็ปลื้มบอกว่าถ่ายมาแล้วแบบโครงหน้าน้องชัดตาสวยหน้าสวยนะคะก็ปลื้มได้หมดค่ะลุคผมดำยิ่งทำให้เข้มเนาะ สาวไทยใจกล้ายิ่งดูก็ยิ่งคมเข้มสวยแบบนี้นะคะแต่แอดว่าเหมือนแบบสาวแขกขาวที่แบบคมๆอ่ะน่ารักดีนะคะประมาณนี้ก่อนทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยนะจ๊ะ